สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ทั้งชาวไทยและสปป.ลาวทุกคนเลยครับ เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับมหาศึกคนชนเทพเวอร์ชั่นอนิเมะที่ฉายบน Netflix โดยในซีซั่นหนึ่งนั้นได้ปรากฏออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยจำนวน 12 ตอนด้วยกัน และตัวผมก็ได้รีดเร้นพลังงานสายตาฝ่า 12 ตอนรวดเฮ้ยง่วง ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่า ผมตั้งความหวังกับ เวอร์ชั่นอนิเมะเอาไว้สูงพอสมควรเลย ทันทีที่ผมเริ่มดูตอนแรกเท่านั้นแหละ ว้าว ภาพดูดีกว่าที่เราคิดอีกแฮะ ไม่ใช่วัยรุ่นทำอุปกรณ์เหมือนตอนออกตัวอย่างอะหลังจากนั้นผมก็ pause เรื่องเอาไว้ก่อน แล้วก็ออกไปซื้อขนมมาพร้อมกับน้ำอัดลม หลังจากที่กินขนมและน้ำอัดลมเสร็จเรียบร้อยก็มาดูต่อ อ้าว ไม่ได้ซื้อมากินระหว่างรับชมเหรอ ไม่เลย ไม่ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะ <laughs> ให้ตายสิ พอพอเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ด้วยความที่มหาศึกคนชนเทพเนี่ย เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยการต่อสู้พล็อตเรื่องการต่อสู้แบบสุดโต่งที่จับเอามนุษย์มาซัดกับเทพ คือในฉบับมังงะเนี่ย จุดเด่นคือภูมิหลังของตัวละครแต่ละตัวที่ลงมาทำศึก รวมถึงฉากต่อสู้ที่แบบอลังการงานสร้าง และก็ฉากเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสานต่อให้เรื่องราวมันไหลลื่น พอตัดกลับมาที่เวอร์ชันอนิเมะ เรื่องราวจากฉบับมังงะเนี่ยก็ถูกตัดทอนออกไปหลายส่วนพอสมควรเลย ซึ่งมันก็ส่งผลให้เวอร์ชันอนิเมะเนี่ยมันไม่ได้ไหลลื่นแบบที่ควรจะเป็นด้วย และทำให้เรื่องราวอนิเมะเนี่ยกลับกลายเป็นว่าโทนของเรื่องราวในอนิเมะเนี่ยมันกลับหดหู่ดูเร้าเศร้าใจยังไงก็ไม่รู้ผมจะบอกยังไงดีอะคือโทนเรื่องมันอึมครึมมากๆอะแถมการย้อนประวัติของโทเนี่ยเป็นเหมือนการเอา สไลด์ภาพนิ่งมาให้เรารับชมเฉยๆ คือในฉบับมังงะเนี่ยฉากเนี้ยมันเป็นฉากโชว์เท่ของเทพเจ้าทอแก่สายตาทวยเทพทั้งหลายนะ มันเป็นฉากวินาศสันตโลที่ชาวสวรรค์กำลังจะสิ้นหวัง แล้วพระเอกก็ขี่ม้าขาวมาประมาณเนี้ยครับ สิ่งที่ทุกคนได้รับ สิ่งที่ผมได้รับ สไลด์ภาพนิ่งครับ แต่ก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะในตอนแรกๆ ส่วนจุดเด่นที่ 2 ของมหาศึกคนชนเทพก็คือ ฉากการต่อสู้ การต่อสู้มันต้องอลังการงานสร้างแน่ๆ ทุกคนที่ติดตามเรื่องราวของมหาศึกคนชนเทพเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ตามเพราะ ฉากการต่อสู้อันน่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งการต่อสู้ของแต่ละคู่นั้นมีจุดเด่นที่ต่างกัน มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน และจุดขายอันดับหนึ่งของมหาศึกคนชนเทพเลยก็คือ ฉากการต่อสู้ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ใช่แล้วใช่แล้ว แต่กลายเป็นว่าคู่ที่2เนี่ยอดัมกับซูสดูไม่มีอะไรเลย ทั้งที่คู่นี้คือมหากาพย์ของการต่อสู้ในมหาศึกคนชนเทพเลยนะ ในฉบับมังงะเนี่ยการต่อสู้ของคู่นี้ยังตราตรึงอยู่ในใจของผมอยู่เลย แต่พอมาดูในฉบับอนิเมะเนี่ยผมคาดหวังกับคู่นี้มากเลยว่ามันจะต้องออกมาได้แบบมันสุดโต่งแน่นอน แต่ กลายเป็นว่าเครื่องหมายคำถามเต็มหัวผมเลย กลับกลายเป็นว่าเราได้ดูภาพนิ่งแทนเฉย โอ้พระเจ้าช่างมายุติธรรมกับโลกนี้เอาซะเลยสำหรับผมนี่ต้องบอกเลยว่าผิดหวังนะกับคู่นี้ มันอาจจะเป็นด้วยปัจจัยรอบด้านอย่างเช่นกรอบเวลาในการทำงานรวมไปถึงงบประมาณในการผลิต ซีรีส์มหาศึกคนชนเทพเรื่องนี้ด้วยแหละเนาะมันก็เลยได้ออกมาได้ประมาณนี้ แต่สุดท้ายฉากการต่อสู้แล้วก็เรื่องราวการย้อนประวัติเนี่ยก็ถูกกลับมากู้คืนได้ในคู่ที่ 3 ซึ่งคู่ที่3เนี่ยระหว่างโพไซดอนและซาซากิโคจิโร่นี่คือทำออกมาได้ดีมาก โดยเฉพาะฉากการโจมตีของโพไซดอน เรียกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆครับแต่ถึงแม้ว่าคู่ที่3เนี่ยจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนก็ตาม ยังไงก็ยังกลบฝันร้ายคู่ที่2ไม่ได้ครับ คือฉากการต่อสู้ของคู่ที่2นี่บอกได้คำเดียวว่า โอ้ยขี้เกียจพูด คือมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าอึมครึมมากอะพูดจากใจเลยนะ คือมันไม่น่าติดตามเลย ในเวอร์ชัน anime คือแบบว่ากลับไปอ่านมังงะดีกว่า คือตอนนี้มหาศึกคนชนเทพเนี่ยกลายเป็นกระแส anime ของชาวทวิตเตอร์ที่พูดถึงกันทั่วโลกเลยนะว่าเรื่องงานภาพเคลื่อนไหวนี่คือห่วยแตกสุดยอด กลับไปอ่านมังงะกันดีกว่า แต่ผมก็มองว่างานภาพแอนิเมชันเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะไอ้ที่แย่จริงๆ คือ sound ประกอบมากกว่าสำหรับผม คือ sound ประกอบของแอนิเมชันเรื่องนี้มันไม่มี Impact เลยครับ แถม sound เนี่ยมันไม่ได้เข้ากับภาพอนิเมะ มันเลยทำให้แบบโทนเนื้อเรื่องมันอึมครึมไปเลยโดยเฉพาะฉากเปิดตัวของเทพเจ้าซูส คือดนตรีกับภาพมันไม่ไปด้วยกัน นอกจากจังหวะเปิดตัวของหลายๆคู่แล้ว ฉากการต่อสู้ดนตรีก็ บางจังหวะแบบมันควรใส่ดนตรีให้มันปลุกเร้าอารมณ์ให้คนดูรู้สึกขนลุกขึ้นมา กลับไม่มีกลับกลายเป็นเงียบเฉยอย่างเงี้ย อารมณ์เหมือนประมาณดูภาพหนังบู๊แต่ฟังเสียงประกอบหนังดราม่าภาพกับเสียงประกอบเนี่ยมันไปกันคนละทางเลยนะ ส่วนเรื่องลายเส้นของเวอร์ชัน anime เนี่ยผมว่าสวยนะไม่ได้แย่เลยครับ สวยใช้ได้เลยครับสำหรับเรื่องเสียงประกอบเนี่ยผมให้คะแนน ถ้าเต็ม10คะแนนนี่ผมให้3คะแนนพอแล้วกันครับ อันนี้จากใจผมเลยนะ sound ประกอบมันไม่เข้ากับเรื่องราวจริงๆครับถ้าหากว่าไอสิ่งที่ผมคิดออกมาเป็นเสียงเนี่ยมันไม่ตรงกับความคิดเห็นของใครผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเสียงพากย์เนี่ยผมฟังเวอร์ชั่นพากย์ไทยนะครับก็เป็นเสียงติดหูคู่บ้านคู่เมือง ส่วนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะติชมนะครับเพราะว่าเขาทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยล่ะถึงแม้ว่า sound ประกอบมันจะโคตรแย่ก็ตามเอาล่ะในที่สุดก็มาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วสำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยก็ถูกตัดทอนไปหลายส่วนเหมือนกันทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินไปแบบรวดเร็วมากๆอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะขอใช้สิทธิ์ใช้เสียงในระบอบประชาธิปไตยเพื่อทำการลงคะแนนเนื้อเรื่องเอาไป6เต็ม10ส่วน sound ประกอบก็อย่างที่เผาไปนั่นแหละเอาไป3เต็ม10เสียงพากย์ไทยผมให้9เต็ม10ก็แล้วกันส่วนงานภาพเอาไป6เต็ม10ก็แล้วกันหักคะแนนยับเลยจากสไลด์ภาพนิ่งถ้าถามว่าสมัครสมาชิกเพื่อดูเรื่องนี้คุ้มไหมผมก็ยังมองว่าคุ้มอยู่นะสุดท้ายนี้อยากจะฝากบอก Netflix ทำไมถึงทำกับมังงะมหาศึกคนชนเทพเรื่องโปรดของผมแบบนี้ได้ เฮ้ยเราเจอกันใหม่สวัสดี